สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แซนจะพาดูแซนจะทำสเต็กไก่นะคะ สเต็กไก่ก็เราจะใช้ไก่เป็นขาแบบนี้นะเพื่อนๆ มันจะได้เป็นแผ่น มันจะได้เป็นแผ่นใหญ่ ๆ นะคะ สเต็กไก่ที่เขาก็จะใช้มีดและใช้ส้อมหั่นเหมือนสเต็กเนื้อเนาะ อันนี้ค่ะ แซนเอาเลาะเอากระดูกออกแบบนี้นะคะ แล้วเราจะเอาไปหมัก พอหมักเสร็จเวลาเราทานเราก็เอาไปทำแบบสเต็กอะ่ะ ไม่ใส่น้ำมันเยอะนะ ไปทอดว่าเราไม่รู้ว่าทอดไหม ก็ทำเหมือนสเต็กเลยค่ะ นี่ค่ะวิธีทำนะคะ เราจะตัดนี่อันนี้ตัดเอาเอ็นเอาอะไรออกให้หมดนะคะ ให้ดูใกล้ๆด้วย จะรู้ว่าเห็นไหมนะคะ โอเค เนี่ยตัด แล้วพอขาดแล้วเราก็มาตัดตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราเอากระดูกออกนะคะ ตรงนี้เราก็ตรงกลางเลยค่ะ เวลาเลาะมันไม่ยากนะคะ แต่มันอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็เลาะเอาเป็นแผ่นนะคะ ตรงนี้ก็เอาติดกระดูกเลยนะคะ จะได้เคลียร์เคลียร์จะได้ไม่มีเนื้อติดกระดูกเนาะเนี่ยเอามีดเล็กๆก็ได้นะ มันจะได้ไม่เกะกะนะคะเพื่อนๆ มีดเล็กๆที่คมๆหน่อยนะคะเนี่ยเราก็ใช้ปลายแหลมปลายแหลมของมันเนี่ยค่ะ คือทะลุทะลักเข้าไป นี่ค่ะมันก็ได้ อันนี้ไก่ตัวนี้มันไม่ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ ถ้าอันนี้มันเป็นไซส์กลางนะ ไซส์กลางที่จะค่อนข้างลงไปไซส์เล็กด้วยนะคะ มันมีกลางค่อนข้างจะใหญ่ไป อันนี้ประมาณ2โลกว่า มันมีไก่ถึง5โลนะคะเพื่อนๆ ถ้าไก่ตัวใหญ่มันก็จะได้สเต็กแผ่นใหญ่นะคะ มันแล้วแต่ความชอบของคนนะคะ พอดีแซนมีตัวนี้ถ้ามันตัวใหญ่ยิ่งดีมันเลาะกระดูกง่ายนะเพื่อนๆ แล้วของไก่ของแซนตัวนี้นะคะเนี่ยถ้าเราทำกับข้าวเป็นนะเราจะไม่เอาไก่อันนี้มาทำสเต็กนะ เพราะว่ามันจะหยาบนะคะ มันจะไม่นุ่มไม่รื่นนะ อันนี้มันจะนุ่มจะรื่นนะคะ เพื่อนๆ ขามันนะคะ ส่วนอกไก่เนี่ยส่วนมากถ้าเป็นคน จีนนะคะ แต่ฝรั่งเขาจะกินเนื้อเขาบอกเนื้อขาวนะคะเนื้อขาวอันนี้คือเนื้อแดงนะถ้าอกไก่มันจะเป็นเนื้อขาวนะคะถ้าคนฝรั่งเขาจะชอบอกนะคะ ชอบอกไม่เหมือนคนไทยนะอกมันจะอันนี้นะแซนก็จะมาทำกะหรี่ของอินเดียนะกะหรี่ของเนปาลนะไออันเนี้ยนะหรือมาหมักแล้วเสียบย่างเป็นสเต๊ะอะไรก็ได้นะคะ แล้ว ไก่ของแซนอันเนี้ยนะแซนจะเลาะต่างหากนะคะ เอากระดูกของมันมาทำเป็นไก่ย่างแบบบ้านเราอ่ะเพื่อนๆที่มันสีส้มๆอ่ะ กินกับข้าวเหนียวกินกับแจ่วอะไรมันก็อร่อยส้มตำก็อร่อยนะคะแต่แซนจะไม่ทิ้งเลยนะคะถ้าเลาะเอาซื้อไก่ออกมาเลาะเป็นตัวแบบนี้นะคะแต่บ้านเราเขามีเลาะให้เสร็จเนาะ ไอ้ตรงนี้ก็ตากหากเนาะไอ้ตรงนี้ก็ตากหากเนี่ยปีกไก่ปีกหนึ่งก็ได้3ส่วนแล้วส่วนบนส่วนกลางส่วนจิ้มส่วนแหลม กระดูกอะไรก็ขายได้หมดเลาะหมดแต่อันนี้ไม่มีนะคะไม่เลาะไม่มีขายนะคะจะมีขายก็ไอ้ที่แบบนี้นะเพื่อนๆ ไอ้ที่ไอ้ขาบนน่ะขาบนแล้วก็ขาล่างเขาจะแยกกันแล้วก็ปีกไก่ อกไก่เขาจะเลาะแบบนั้นนะคะมันปีกไก่ก็จะไม่มี3ส่วนแบบนี้นะคะโอเคนะ เครื่องปรุงของแซนก็จะมีอะไรนะ มีหอมใหญ่นะคะหอมใหญ่เราไม่ได้ทานนะเราเอามาหมักนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะเพื่อนๆ กระเทียมนะคะ นี่ค่ะแล้วก็พริกไทยนะ อันนี้คือไก่สเต๊ะนะคะเพื่อนไม่เหมือนเนื้อนะเนื้อเราไม่ต้องหมักนะเพื่อนๆนะคะ เนื้อเราไม่ต้องหมักเนาะถ้าเป็นเนื้อสเต็กอะเนาะ เราก็จะใส่ ไอ้ตามเคยนะเพื่อให้มันมีรสชาตินะเพื่อนๆ ไก่เราต้องหมักนะคะ เนื้อเราไม่ต้องหมักถ้าเนื้อสเต็กเราสเต็กอะเราเอาไปอันนี้เลยนะคะอันนี้ก็ผงปรุงรสนะคะ เราจะ แล้วน้ำมันงาเดี๋ยวไปเอาน้ำมันงาแป๊บนึง เราต้องใส่น้ำมันงาด้วยนะโอ้ขิงด้วยต้องใส่ขิงลืมขิงได้ไง เดี๋ยวเอาขิงแป๊บค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะขิงนะเราจะใส่ขิงเป็นแผ่นเราไม่ได้ทานพวกที่เราเครื่องหมักนะเพื่อน เราแค่เอาไปหมักให้มัน ได้กลิ่นนะคะ นี่ค่ะเราก็จะ ซอยขิงเข้าใส่นะคะขิง น้ำมันงานะคะน้ำมันงาใส่เยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆเพราะเราหมักอะไรเราใส่น้ำมันเข้าไปด้วยมันจะทำให้นุ่มนะแต่เราไม่ใส่น้ำมันเราใส่น้ำมันงา แล้วก็ซีอิ๊วนะคะเพื่อนๆซีอิ๊วเราจะใส่ไม่เยอะนะเพื่อนๆเพราะว่าเวลาเราไปทอดมันจะได้ไม่ดำนะ แล้วเกลือค่ะเพื่อนๆ เราจะใส่เกลือนะคะเราจะใส่เกลือเพราะว่าผงปรุงรสมันไม่มีรสเค็มเท่าไหร่นะคะแต่เราก็ต้องระวังนะคะใส่เกลือนะเพื่อนๆ ประมาณนี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นของขิงไม่ใส่ก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้มันเป็นสูตรของคนจีนที่ทำสเต็กไก่อะเนาะมันต้องใส่ขิงอะใส่ขิงกับน้ำมันงานี่มันขาดไม่ได้ แต่มันไม่ใส่ถ้าไม่ใส่มันก็เหมือนสูตรบ้านเราแหละ นี่เห็นไหมถ้าเราหมักแล้วนะ เราก็เลือกเอาเครื่องพวกนี้ออกมา เราไม่เอาหรอกค่ะ แล้วก็เราเอาไปทอดนี่ค่ะไปทอด เนี่ยทอด เนี่ยกินกับข้าวแล้วก็ รสซีอิ๊วเข้าไปก็ได้นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ มันจะเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าใครไม่ชอบขาแบบ อยากจะกินแบบคลีนกินแบบอกไก่มันไม่เยอะอกไก่ก็ทำได้ค่ะเพื่อนๆอกไก่ก็ทำได้หมักเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าอกไก่นะโอ้อีกแล้ว แต่ถ้าอกไก่นะคะเพื่อนๆ เราอาจจะใส่น้ำมันหอยเข้าไปนะเพื่อให้มัน นี่ค่ะ จะเห็นไหมเนาะนี่ เห็นเนาะค่ะเพื่อน เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ หอมนะคะหอมน้ำมันงา มันจะกลมกลืนกันมากน้ำมันงาพริกไทยขิง กับกระเทียมหอมใหญ่เนี่ยมันจะหอม ถ้า กล้องถ้าโทรศัพท์มันรับกลิ่นได้นี่จะเพื่อนๆจะได้กลิ่นว่ามันหอมมากโอเคนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะแล้วอันนี้เราก็หมักไว้ประมาณชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงเราไปทอดก็ได้นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ